สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวแนวทางเลขเด็ด 3 หนังสือพิมพ์ดัง งวด 1 ตุลาคม 2563 ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนชอบหวยทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในงวดนี้ ผมก็มีแนวทางเลขเด็ดอาจารย์ดังจาก 3 หนังสือพิมพ์ดังมาฝากให้ทุกท่านได้เก็บเอาไว้พิจารณาเป็นแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาเริ่มกันที่เลขเด็ดหวยเดลินิวส์นะครับ เลขเด็ดหวยเดลินิวส์งวด 1 ตุลาคม 2563 งวดนี้ให้เน้น 5 6 รอง 0 2 3 7 9 นะครับแล้วเรามาต่อกันที่เลขเด็ดตารางหวยไทยรัฐโดยอาจารย์พอพาทินีนะครับ เลขเด็ดตารางหวยไทยรัฐงวด 1 ตุลาคม 2563 งวดนี้ได้แก่เลข 1 2 4 5 6 แล้วเรามาต่อกันที่ฉบับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็คือเลขเด็ดจากบางกอกทูเดย์นะครับ เลขเด็ดบางกอกทูเดย์งวด 1 ตุลาคม 2563 งวดนี้ได้แก่เลข 0 2 4 5 7 8 9 นะครับผมก็ได้จับเลขเด่นจากหนังสือพิมพ์ทั้ง 3 ฉบับนะครับ ก็จะได้เลขที่เหมือนกันทั้ง 3 ฉบับคือเลข 2 กับเลข 5 นะครับ 2552 นะครับ งวดนี้จะมีเลขไหนของหนังสือพิมพ์ฉบับไหนตรงกับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้าง ต้องรอลุ้นวันออกรางวัลนะครับ ก็อยากจะให้ตรงกับผลรางวัลบ้างนะครับ ในงวดนี้หลังจากไม่ตรงมาหลายงวดแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เลขเด็ดหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เลขเด็ดตารางหวยไทยรัฐ โดยอาจารย์พอพาทินี เลขเด็ดบางกอกทูเดย์และเลขดังตามกระแสข่าว VIP หากมีข้อมูลใดผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ